มาใส่หิงนี่แล้วเบิ่งมันควนไผ่จนขี้มูกแตกขี้มูกแตนป้าโทเผาแลบ่แม่นว่า
ลูกยังเขาอยู่ชื่อได้บ่
เห็นหมากินก็สิเบิ่งบ่แม่นไหนต้องไล่ได้เห็นว่าเผา จากกินข้าวกินน้ำแล้ว
สองพานเฮ็ดพานใหญ่กับพานเที่ยง
นายพรานกาสี แลหลอดทุกคน ส่วนพรานเฮียง
โอ้ขึ้นตัดอันนั้น
กับพรานใหญ่นี่
ขึ้นตัดปวดสอดมือ
แยกชิ้นชวน
แม่แล้วหาเขายิงในกูบุกไง
อยู่ทำให้
แม่น
บางรอบนะก็เข้ากระได เนาะ
ข้างคออย่างหนาเลยบ่ นอนตางหมอ
ตัวนี้ตัดหนีเลยบ่
แพมันเป็นสองอันนั่นแพเครื่องกลางแล้วกันบ่
บ่แพออกเป็นแพแพทั้งกลางทั้งใน
ว่าแล้วว่าห้อยตีนห้อยเดียวห้อยตีนบ่ออกเห็นห้อยหนึ่งก็ว่า ตัวนี้นี่ ถ้าว่าเรื่องรักภาษาลาวนี่ผิดได้นี่ห้อยตีนห้อยเดียว
มันว่าหนึ่งอยู่ใช้เหมือนกันจับมันก็เท่าบ่ โอ้เต็มที่ได้จับมันก็เท่าเลาะไปจ้ะ
ตอนนี้ เฮาแลสำเร็จเสร็จสิ้น
เอาสองเส้นเด้อนะท่าน
โอเค
มันจังแหงไว้
ห้อยขึ้นหิงล้นควัน
มาลาคิดฉีดเท่านั้นนะบ่จัก
ตอนนี้เฮาก็ห้อยสำเร็จเสร็จสิ้น
นาใครนาบูดเลยตื่นยามมายามมื้อเช้า
ล่อ น้ำเกลือมาแล้วเฮาสิมามักเอาขึ้นหิงบัดนี้ ไผแล้วเอามาคอยมาใส่หิงนี่แล้วเบิ่งมันควนไผ่จนขี้มูกแตกขี้มูกแตนป้าโทษผุด นี่
วางเลย
เอามันแบกมาแต่ใช้นี่
ตั้งลงก็มาแข่งกูแล้ว
โอ้เถื่อนาไปแบกเอาอยู่ตีน่ะเล่า
ไปว่าสองคนเฮา
มันเอาเขาวงกิ้วหันรถก่อนป่ะ
ไป
นี่เอาเขาวงคิว
เออให้ลุงพานไปพู
เอ้ยแป้ว ขึ้นมารอบนาหันแบกเอาเคียงในด่านน่ะเด้อเคียงใหญ่ๆอ่ะ
โอเคแต่
เคียงเท่าไหร่
เอาออกก่อนฮะซีมเบิ้งผ่านมอง
น้อยหนึ่งพอดี โอ้ยตอนที่แหลกหันชีพอ๋อจุ่มอีก
ซีมเบิ้ง
จุ่มให้มันด้นๆแน่เพื่อให้มันเขาน้ำเขาเนื้อ
โอ้ยไม่ยากดอก
จุ่มเลยหรือเป็นไง เช็ด จุ่มเลยแล้วทาป้านี้แล้วคอยสิเอาไปขึ้นอนาคต เอาตัวนี้ออกเนาะ เอา บ่โยดบ่
เอาไม้ส่วนกลางเอายัง
บ่ได้อยู่ดอก
เอาต่อมือแน่
คือว่าเอาออกไปยังบ่เฮ็ดใหม่เลย
บ่ได้อยู่ เอาออกก่อน
เออออกก่อนละหอยบ่
แม่นล้นควน นี่
ใส่หลายๆโล
ใจเย็นๆ
เอาขี้เรือเบิดเต็นน้ำพันหม้อ
นี่
เว้นหมอ
ยัง เอา
ไปอีก
ใส่ได้หลายโล
อีก
ใช่ทำไมครับอยู่ใช่ทำ
พอบ่ อันนี้พานทอง ไปแชร์ตัวหนามาอีกบ่ว่าเพราะว่ามันเต็มอยู่นี่
คมกัน
ใช่ฮะเดี๋ยวนะ
เนาะทุกคนเนาะ
ขึ้นชื่อว่าชั้นนี่
เพื่อให้มันแห้ง
งาม นอกจากชั้นผ้าแล้วแม่นบ่งาม
เพราะว่าหมูที่เพิ่นสิ
โอ้ยชั้นแข้งนี่บ่อยากปานใดโลด
เพื่อสิฮอดบ้าน
ว้าวนัวหัวมวนแม่นชั้นรักเธอนี่โอ้ยตัวนาน กินข้าวเบิดมือเบิดคืนก็ยังคิดเห็นคำเนาะ
ใช่ละมันหอยเดือ
ว่าตัวนั้นคือชั้นแท้
คือ เอาไม้กาย
จับจับ
แล้วก็ ย้ายออก
ห่วย
ว่าอย่าเตะโดนไพ่แม่
จะมาหายแต่พานเฮีย
เพื่อให้มันแห้งไว้เนาะทุกคนเนาะ
โอ้เดียวเนาะ
เพื่อ
ค่อย
เนาะเจ้าเนาะ เอาขึ้นต่ออีก
ปกหลังปกหลัง
ยังพกลังเห็นใบพกลัง
ใบปกหลังแล้ว
กระดูก
เนื้อเฮากับบ่ท่านแห้งท่านมังเลยต้องเสริม
เขาใส่หลาย
หิงเสริมเฮือน เพราะว่า
บ่สิเอามา
กระดูกหมูปลานี่ก็ยังหลายอยู่
ดีมันใส่กระสอบมันขาด
เฮิง
ไปผู้นักสูบผู้ไม่กับไฟแบกโดดไฟมันนับหนุนเนี่ย เป็นแล้ว
ถือหล่อด้วยบ่
ไม่หรอกเลย
แบบแบกกันเลยเนาะ ไม่ทำไม่อ้อม
โอ้โหจะได้เมียกับตัวคนน้องเหยียด
อืม
บานี้ หันไปเห็นงานอยู่บางแสน
เอาถือว่า ภารกิจเฮานี่สำหรับเอาเนื้อขึ้นหิงล้นควนนี่ก็สำเร็จเสร็จสิ้น แต่ว่าทีมงานเฮานี่ก็สิกาเกียมพักผ่อน และก็อีก ประมาณเที่ยงคืนแล้วก็สิพากันออกไปลัดจนฮอดเช้าผู้แหละ ผู้ไปก็ไปผู้เผาหิงก็เผาหิงส่วนเผาหิงนี่แม่น แม่ทัพเฮาคือพานกุ้งเพิ่นแผนกเผาหิงแผนกพ่อครัว
แต่ว่าเผาอะไรปุ๊บนะเว้ย
ยกให้เพิ่น
เผาไหนลูกยังเผาอยู่ชื่อได้บ่
เผาแล้วบ่แม่นว่า
มันนอนฟ้า
เห็นหมากินก็สิเบิ่งบ่แม่นไหนต้องไล่ได้เห็นว่าเผา
เขาตีหิวเป็นนะ
เผาแต่หิงบ่เป็นไหน
เขาระมามากันน้ำเอ็ก
ตายไหน
ซอยได้นอนแล้วก็นอนได้คืน
เอา ถือว่ารอบนี้นี่ทีมงานเฮามาน คือหลังจาก คั่วเนื้อสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเพิ่นออกไป แล้วก็ สมควรอยู่ได้ ประมาณจักโล
ป้ายโลกอยู่แล้ว
10 ปลายโลเนาะโอ้เอา ไปเบิ่งน้ำกันเพิ่นมานหยัง เพราะว่าเพิ่นว่ามานแต่เพิ่นบ่ทัน อันน่ะขอสงสัยเพิ่นว่าไปเบิ่ง จักสิเป็นหมูเป็นหยังนะ นี่เพิ่น ชวนพานเฮียงนี่ไปแล้วนายพานก็ ว่าเดือนตกแล้วสิไปแล้วก็ เพิ่นมานก่อน อิหยังแหละ ฮะ บ่คิดว่าหมูทุกคน หลังน้ำใหญ่ พูน
นี่เนาะทุกคนเนาะ
จุดค้นมันออก
ในเมื่อเพิ่นไปเอิ้นเฮาล่ะ เฮาก็มาลัดเอาเพิ่น
น้ำใหญ่ทุกคนนี่ ถ้าเวลามันเห็นคนนี่มันสิชันมากริ่งมันนี่ แต่ว่าเขาชันนี่ดังบ่แห้งนี่แต่มันชันเองนี่โห
เวลาถือลูกกระบังนี่แห้งคัก
มันดังกิ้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 งนี่แต่ก็มันข้างนี่สำคัญกับคนถืบดิน
นี่แหละไปเฮ็ดไว้ลุงสม มันแล่นไป
นี่แหละ
มันถือแล้วแต่ว่ามันบ่ตะมันบ่ลงแล่นไป
กฎเกณฑ์ของธรรมชาตินี่ถ้าว่ามันเฮ็ดเองนี่มันสิแห้ง
มานี้สู้ข่อยให้ข่อยไปลัดกับลุงกับรถนั่นดิ
แต่อีหยังมันนี่
ว่าแมว
กระดิ่งมากระดิ่ง
แมวแล้วมันสิมาหล่มอยู่ปากถ้ำมันบ่หันเขา
มากระดิ่งเนาะ
เนาะ
ผ่านเพิ่นว่าสิอยากนอน
เองก็ยังมั่วแต่เก้าเลยมันรับลูกมือ
หายสิอยากนอนแล้วบ่เดี๋ยวนี้พัดมอง
เมื่อ
ผ่านนี้จัดให้นี่หายสิแล้วบ่
นะ
นาก็บ่ทันละ นี่มีแต่มือหาม
ไม่ มื้อนี้พานมองเพิ่นว่ามีแต่มือหามมื้อนี้ หามตั้งแต่
แล้ว เราจะมาเมื่อต้นนี้เลยเนาะ
10โมงทุกคน จนฮอดเวลาตอนนี้ก็ประมาณ11โมงเนาะ มีแต่แม่ ไอ้เปียกแม่
หลังจากพานใหญ่มานหลังน้ำใหญ่แล้วก็ทีมงานเฮานี่ก็ กินข้าวอีกเป็นรอบ3มื้อนี่พอดี3-4เทื่อกินข้าว หงสีนี่ก็สีถ้าเป็นระบบนี่ก็ระบบสีลูกหินได้นี่
ธรรมดาคันว่ามัน
สีได้ตลอด นี่แหละเวลามานกินหยังก็แซ่บอีกจุดประสงค์หนึ่งเฮากินหลายคนกินแจวนี่ก็บะ
น้องไอ้เขาแหงยอมไม่ไหลเนาะ
มีเป็นปุกนี่ก็เบิดเป็นปุกถ้าเว้าเรื่องแจว
มันเปียกเนาะ
มันเหนียว
ถ้าเว้าอย่างหนึ่งก็แต่งตั้งให้ทีมงานโชกินเกี่ยง กินได้ตลอด24ชั่วโมง กินแล้วก็แยกย้ายกัน ไป หาสายตา ส่วน แม่ทัพใหญ่เฮานี่แผนกเผาหิ้ง
เพิ่นเกษียณเลยดิ
เอา
มันออกแล้วคู่มือแล้วมันจะพอดี
พ่อใหญ่จอยชี้ไข่แล้ว พ่อใหญ่จอยก็ถ้าเวลามานี่ก็คิดฮอดเราอยู่ แต่ว่าเราก็โทรมา ผ่านเฮียงวะ ยังค่าเกี่ยวเขาเพิ่นเลยบ่ได้มานำ
เลี้ยงกระเพาะบ่ได้เข้าแวตั้ง
ถือวัน ล้างน้ำที่พานใหญ่ได้มานี่
เวลาเลย บ่ได้เบิ่งบ่บ่ได้เบิ่งยามเลย
เฮาบ่ทันคั่วมื้ออื่นเช้าเฮาจังสิคั่วทุกคนเพราะว่าอีกจุดประสงค์หนึ่ง
มันมาถือวักตัวน่ะ
ทีมงานเฮานี่ก็ค่อนข้างเมื่อยแล้วก็เพิ่นก็
มัน น่ะ 33 คือกัน ตัวมันวาด
สิพักผ่อนแล้วก็บาง
ลบไปลบมา
นายพรานเพิ่นก็สิ
มาเอาเบิ่ง
ออกไต่ตาพู้นแหละลัดหุงจนฮอดเช้าเพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณตีหนึ่ง
บาดนี้เอาของที่ผ่านเขา มาลง
นายพรานเองก็สิไปหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วอันนี้ทุกคน เฮาสิไปเลาะไต่ตาไผ่กระเบิดพ่อไผ่มานี่ เสือก็บ่ได้เอาเลยนะ จอบหมูยา จอบหมูกินหมักบกตัวหนึ่ง ไผ่ก็ฮิบฮีฮิบฮีอยู่ และสิกลับทับเฮา แต่เสือนี่บ่เห็นแล้วเสือ บางทีมื้ออื่นตอนเช้านายพรานสิ มาเลาะเอา เพราะว่าไผ่เบิดนายพรานแก่ไว้นะ นายพรานก็กำลังตื่นทุกคน ส่งเสือก็บ่ทันไปเอาซ้ำอยู่กกบกพู้นแหละ บางทีมื้อแลง ไปเอา ทีมงานเฮาก็บ่ทันมีไผมา เอา
มองของข่อยก็ยัง
ตอนนี้พรานใหญ่เพิ่นก็มาแหละเพิ่นไปเลาะก็บ่พอหยังทุกคน ยังทีมงานเฮานี่ ยังอีก 4-5 คน เพราะว่ารวมๆแล้ว9คนเฮามา10คนเลยเนาะ ยังอีก7คนทุกคน แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมานหยัง หลักๆแล้วต้องมีมาค้างผัวมาเพราะว่าทีมงานพรานป่านี่
รออีแล้ว
ทีมงานชายลาน กระหอก คือคืนนี้เพิ่นได้3โตว เบิ่งเนื้อ นั่งนี่ อู้ แม่ทัพเฮานี่ได้อยู่ทับนี่ลอยโลนะนี่ แหงมังเบิด งาม
พญาจ่อชีพให้เขาบ่ค่ะ
เนาะพูน
มาประกวดเสียงเหรอ
นี่ เบิ่ง บางคนนี่ถ้าว่าเรื่องย่างเนื้อนี่สุมไฟใช้อย่างเดียวนี่โอ้ย ดำคลือบ่เป็นตะกินได้ นี่แหละ ถือว่า เฮาคุมไผ่แบบสม่ำเสมอเนื้อออกมามันก็สิ แดงอ่องต้อง เป็นตะกินนี่ ส่วนทั้งเทิงเฮานี่มีทั้ง มะค้างผัวแล้วก็มีทั้งเนื้อหมูกระดูกมันแล้วก็ที่สำคัญก็คือนั่นแหละ ชิ้นหมี่เฮา ภายนี่มีแต่ชิ้นหมี่และภายนี่ก็หอก1 2 3 4 5 6อันนี้ต้มยัง
เครื่องใน
นี่อาหารเช้าเฮาก็ต้มเครื่องในใต้ท้อง มักเวอร์ กะ พาน แม่ทับกุ้งเฮาเพิ่นกะอันนั้น เฮ็ด น้ำตกอีกบ่
เออเฮ็ดลาบคือเก่าฮ้อนแหละ
นี่ เฮ็ดลาบคือเก่าเบิ่ง ถ้าเว้าขึ้นชื่อเรื่องเฮ็ดกินเฮ็ดอยากนี่ชุดกับเพิ่น
ลวกน้ำร้อนไว้ถาหมู่
นี่ ลวกน้ำร้อน และนอกจากชิ้นแห้งเฮานี่เนื้อลังน้ำใหญ่ที่บ่ทันคั่วเพราะว่าให้ทีมงานมาร่วมตัวกันแล้วก็สิคั่ว แล้วก็ทีมงานพรานป่ากับมื้อนี้เพิ่นสิลงบ้านเพิ่นก็สิเอาลงแบบเปียกๆอ้าวตอนนี้ทีมงานพรานป่ากันละ มาครบหน้าครบตาอีกจุดประสงค์หนึ่งมื้อนี้เพิ่นก็สิลงบ้านพอมากะ4-5คืนเพิ่นเลยตาวก่อนเพิ่นก็มานอยู่คือหางผัวตัวหนึ่ง คือในพานเว้าแหละทีมงานเพิ่นก็ มีมือปราบกระหอกได้6-7โตพุ่น แต่ทีมงานนายพรานนี่บ่ค่อยได้ดอกกระหอก แล้วก็ยังแต่ทีมงานคนหากินเฮาคือพรานโกพรานเฮียงแล้วก็ พรานทอง แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาหยังยังรอท่าหลังจากเพิ่นมาแล้วก็ เฮาสิแบ่งเนื้อที่ได้ฮะมีทั้งชิ้นแห้งชิ้นเปียก แล้วก็เพิ่นก็สิลงบ้านแต่ว่าทีมงานคนหากินนี่ยังสิอยู่ต่ออีกเพราะว่ากำลังขึ้นมา2คืน
เขา เห็นยางมันตก
ก็เลยน้ำเลยไปพ่อ
บ่ได้พ่อแล้วบ่ทันมันครับ
โอ้เขายิงเฉาะเลยบ่
จักก็ยิงตอนไหนหักย่างมันเนาะย่างมัน
ยังไม่บ่
กับบ่ไหม้อะประมาณคืนนี้
บ่ย่อยบ่ได้
หน้าผาอันนั้นเด้ หน้าผาบนเฮาไปอันนี้ มันทำ พานใหญ่ตัวนั้นแหละ
พานอยู่หลังอะเล่าเนาะ
ไพ่ได้ทำ
จักไปครับ
มันก็ตื่นยิ่งขึ้น
บ่บ้านนี่ไหม
เช้านี่
เมืองหรอกคอยใส่อันนั้นระเบิดหุ่นแส้นใส่แหละ
ย่างมันกามบ่เจ้าเห็นกามเลยเนาะ
ขอยิ่งก็ฮ้อ
นี่เด้นี่เอานี่ มา
มันจะเดินซอย
โอ้
อีแหละ
แต่แต้มหนึงเนาะ เอา
3 บาทแต้มหนึ่ง
โอ้ มาพร้อมหน้าพร้อมตากันแหละสิคั่ว ลังน้ำใหญ่ ว่าเรื่องลังน้ำนี่ ถ้าผู้บ่เคยเฮ็ดนี่ ยากเด้
โอ้ผ่านที่อย่างทำมาเฮ็ดแนวนั้นบัดนี้ โกน
ไว้เขาแบบอันนั้นแล้ว
โอ้มีแต่แมงเห็ดเนี่ย
กันนี่แหละ
เห็นแล้วบ่มัดมัน
ใหญ่เนาะ
ผู้มัดมา โอ้ถ่ายหูถ่ายเอาเลยที่ มันนี่แล้วมันอยู่กับมัน
โอ้ เอาแล้วกูบ่ได้ครบตัวว่ะ
พร้อมสุก
ทุกคนเลยเอา
โอ้ย
มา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 
เอา
มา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 
เด้อมาเด้อ
โอ้มันตัวนี้แล้วผักมือเห็ดนี่มันมองหน่อยขึ้นเนาะ
ก็นั่งกินอยู่หันที่จริง แต่ว่ามันเวิร์ด
มีทั้งลาบน้ำตก
เกณฑ์ทหาร
ชั้นหมูแล้วก็เครื่องในมัน
ผ่านจิตจับเบิ้ง เบิ้ง
กินข้าวเช้าสามัคคีชงทาง ทีมงานผ่านปลากลับบ้าน
เนื้อพอดีเนาะ
บ่ได้ส่งแล้วก็ยังเมื่อก็ยังเมื่อเองนะพระจะไปส่ง
ครับ
คิดว่ามันสิมินนะ ธรรมดาเนาะ
บ่เขาบ่ได้ใส่เขาเอาออกไปทิ้ง
หยัง
ใส่แก่มันยังบ่เบิดนี่เดี๋ยวมันท่าจะหาจังไดก็บ่เห็น
ตอนนึงเขาก็ซอยเฉยเลย
สองคืนตอนพันปลานี่สี่เลยทุกคน
นี่แหละเพิ่นว่ายอกแกงแบงแก้ว
นี่แต่ว่า เขากินเขา
เดี๋ยวแกงบ่แบ่งมันมาแบ่งแก้วแก้วยังคือเบิดก่อนแกง
ที่ว่าผ่านใหญ่เป็นมานมาเนาะ เขาคั่วแต่ว่าบ่ได้เป็นห่านคือ นายพรานที่ได้เราไปแล้ว
เขาเบื่อเรื่องนี่ก็แน่เนาะในทุกคนเลยเนาะ
ว้าย
เป็นเนาะ
น้ำตกอันผ่านกุ้งนี่เบิดก้อนหมู่ก้อนกอง
ข้าวคั่วนี่สูตรพิเศษได้ข้าวคั่วนี่บ่ได้ธรรมดาได้ข้าวคั่ว
เบื่อเรื่องเขาเบื่อเรื่อง
มันเป็นแบบว่าเฮาใส่เครื่องเทศน้ำเลยให้มันหอม
แม่นใช่
เฮาบ่ได้ขัวแตะเขาเฉย
อันว่าเป็นผู้สาวแนวนี่สิเอาอยู่บ่ในป่านใหญ่
แบบใด
แนวแบบนี้แหละ
โอ้ย
โอ้ย ป่านใหญ่ว่าโอ้ย
ๆตีแต่บ่ได้
ไปเนี่ยเขาเด้อ เยอะเลย หอมลม
ยับเขายับเขา
เขา
กินข้าวกินน้ำแล้ว ทีมงานเฮาก็สิ แบ่งเนื้องานพานป่าเพิ่นสิได้ลงเฮาก็เลยสิแบ่งแต่ว่าทีมงานเฮาหันบ่ทันลงทุกคน ปลานี้ตัว ปลานี้ของน้าบ่าวเลย ตัวนาเอาไปแค่ใช้ตีน บ่ได้เอาไปบ่
น้ำแล้วเฮา
โอ้ดี
เกียมเอา ออกน้ำลัง
ออกน้ำลัง
ไป
พูดพิเศษ นี่
บักวีดเป่าได้แล้วบ่หัวหน้ากุ้ง
สำหรับทีมงานผ่านป่า
บักวีดเป่า เป่าแล้วก็เรียนแท้หรอบ่
ถือว่ามารอบนี้
เจ้าบักวีดเอาไว้ให้
ชัดนี่ได้เกือบทุกชนิดได้นี่บ่ว่ากระหอก เครือไม้ เห็นฮอน หมู
เกือบครบเนาะ
สารพัดเกือบครบ
ครบเลย
ของมึงยาวเบิด
พอได้อยู่ได้กินของอีเห็น
สำหรับปั้นนี่มอบให้ พันเฮียงเพิ่น
ยังเหรอ
ด่วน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 เวลาเร่งด่วนฝ่าวปั้น
เอา
ด่วน ด่วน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 
มาเที่ยวนาซื้อตะซังมาไหวเด้อในพาน
อ๋อตาลักได้ตาใบเสีย
ซื้อตะซังมาไหวบ่ต้องปั้นมันซังเอาโล
เนาะ ได้แต่ว่าโต๊ะกระดูกเอาให้ บ่เลือกเอาผมก็เลือกเอาแต่เก่ามันลายเว้ย แต่คือเจอแล้ว
หน้ากากของเบอร์ทุกคน
เพราะว่าเขาคือได้เก้าเฮ้ยจังแล้วแต่เลย
ลงมา
เขาปั้นเลยนี่หรอ ให้เลือกอะไรก็เลือกเอา
วิธีผลงานของ
สร้างน้ำหนัก
ที่ได้หนึ่งละหัว
ใส่ดูกเลยเฮ้ย
สองละสี่พันเนาะสามละ
มันบ่ลวงบ่ลายก็ใส่โล
ที่แม่นที่บนแบ่งให้ไปได้ตรงนี้เนาะเป็นพันไง แบ่งซีนทุกคนซีน
เอาให้มันจบๆเลยนี่ดูกเดียวก็ใส่น้ำกัน
เพิ่นว่า10พูดบ่ได้ทุกคน
มันบ่ลวงบ่ลายเสียจะได้
ทีมงานใหญ่อีหลีได้ แต่ละเทือนี่ก็บลูด10เนาะ นี่บ่ทันได้แล้วเด้อทุกคนแต่ว่า ลายอยู่ทุกคนแต่ว่า ก็พอได้กินเนาะ
เอาได้แล้วนะ
10 คน10นายพราน เลือกเอาโลด เอาเลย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 
เอา
คอยผู้ปั้นคอยกะสิเอาน้ำหลัง
เอา
จะนอนคอยว่าคอยหักหลังช่างเบียงจะนอนคอยว่า
สำหรับบักเบอร์นี่เฮาสิได้ ประมาณ
มา
ตัวละโลไป
แต่ว่ายังอยู่ได้เนื้อเฮา
คอยเฮ็ดพูดใต้ข้างห้วย
เฉพาะ สิ้นหมูกับประมาณ 7-8 ตอง
จะได้คุณอาเอา
เบื้องใน
พูดใต้ข้างเฮา
โอ้นี่เนาะ เอาปูใส่ข้างเพิ่น
อาพันมองได้หรอวะ
ได้แล้ว
ถือเอาบ่เจ้า
ถือเอาแล้ว
โอ้ถือเอาแล้วเนาะ
เอา สำหรับชิ้นหมู สำเร็จเช็ดกินขั้นตอนต่อไปนี่ก็คือชิ้นมี กระหอกแล้วก็ยังมีเนื้อเปียกเข้าคือ หอน เอาครับ ใช้แล้วผ้า มันสิเบิดมือแรงนี่แหละ
เอาเรื่องเอาโลด
เอา
หาตัวใหม่มากินแล้วเนาะ
ชิมแล้วมันใช้ชิปเก่าป่ะ
ใช่กิน
โอ้มัน
ตัวผีบ่ เบิ่งตัวน่ะเบิ่ง
โอ้ยตัวใดก็ละเอาว่า คันจะได้เป๊ะก็มีแต่สิ่งเท่านั้นแล้ว
จับใส่แล้วก็
เอาบัดนี้เอาใส่เลยตัวนั้นก็ได้อีเห็นอีหยังบ่เอาก่อนใส่เลย
เอา
ชิลวกก็ยาก
สูตรร่วม
รวมมิตร
มันเบิดทุกโตทุกตอน
ตาลักได้ตาใบเสียตัวใดมีเห็นบ่มีเห็นต้มใส่กันเลยโลด จะน้อยว่าเจ้าได้กินเห็นเจ้าได้กินหยัง
บ่ให้มันตีกันอยู่ในคือ
ให้มันตีกันโลด
เอาโล
เอานายพรานแล้ว
เอาเรียบร้อยแล้วเอาเลย
มา
เอาโลดเอาโลด
เอาโลด กับ นี่
กันเลยก็กันเลย
ยัง
เบิ่ง
ที่
นี่
เป็นยังรอว่าแต่
มามาเอาพันแป้ว
เอามาเอา ไปละห้างกับไฟ
ได้ก็ได้
พันไง
ใส่โอม
ไต่ข้าง
พันไงพันไง
เอา
ใจขอบใจ
ไปอีก
เอา จับใส่เนี่ยตัวแรกก็เอานี่ จับใส่นี่ เอาไปเอาไป
ยังไปอีก
สำเร็จแล้วสำเร็จแล้ว
ถ้าส่งผ่านปลาเมื่อบานนี่ก็สิเนาะนี่สิเมื่อก็บ่เมื่อจักเพิ่นอยู่อีหยัง
คิดพ่อเฒ่าไล่ลูกเคยบ่ลูกเคยไล่พ่อเฒ่า
คือก็บอกเมาคือเขาว่าเมาเมาเลย
ช่วยจะได้ลำน้ำ
เขาจึงไปจะกินเพื่อแหละ
มันถ่วมเนี่ย
เขาขายเลยนะมันเรา
หนังมันนี่ปุดๆเลยหนังมันนี่
มันยิ่งหมูอยู่
แต่ว่าเขากินเนาะ เมาสองคนเลย
ปิ้งหันมันคัก
แค่คงอะไรเมา
หันอ้อมดอก
หากฮ้อนนี่ฮ้อนนี่ทั้งพุ่นทั้งทำโลกหันเมาฮ้อน
ขนาดนี้คงยังเมา
เกมบ่ปีน่ะเฮาไปยิงก็ไอ้เมามาทั้งสามโลกเมาบัดตัวเฮาไปยิงทั้งผู้มันนี่บ่เมา
มันก็เป็นบนมันกินหมากใหม่
ก็มาเห็นหน้าอยู่ตัวไฟ
บาตารางคือว่าบ้านบ้านหม้อนะ หม้อคำพูดคำพูดก็พูดหัวเจ้าบ่ บุญบุญบ่คำพูด ตะกี้เป็น
รอบสุดท้ายแล้วเนาะ ผ่านแย่งกันเพิ่นแล้วเพิ่น
สด
มา
ผ่านปลามา
ผ่านปลาผ่านปลา
หาเนี่ย
เอา
สองเลยถึงฟันแป้วโอเค
มองเดียวเลยบ่
แม่นมันนี่วัน อ้าวผมมุขอบใจ
เอาลุงเอา
อ้าว
กินว่ากวาดเขากัน
โอเค
เอา โอ้ยนี่คือของทีมงานเฮาแต่ว่าเฮาสิเอาร่วมกันขึ้นเฮียงย่าง เพราะว่าคือว่าเฮากับบ่ทันตาวก็เลยสิ มักแล้วขึ้นหิง เพื่อว่าบางทีมื้ออื่นเฮาก็สิตาว
อื่นเมื่อจะเช้าได้
เมื่อแต่เช้าบ่โอเค
รัดเช้าหันเปอร์เซ็นต์สีได้มันหัน บ่ฮอด50%ครับ
ใส่อีก
คันรัดแรกนี่เปอร์เซ็นต์ได้มันนี่
มาฮอดนี้ก็ได้เวลานาทีนายพรานเองก็สิขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ทุกคน พอกันในวิดีโอหน้า